ครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับอ่าเริ่มที่พี่ปอยก็ได้ครับ
ครับก็สำหรับงานวันนี้นะครับเป็นงานของสบู่มาดามหลุยนะครับก็เป็นสบู่มีสามรสสามกลิ่นนะครับเพิ่งวางขายสามกลิ่นเป็นสามกลิ่นนะครับเพิ่งวางขายลงในเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยนะครับหมื่นสาขานะครับก็ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะครับเพราะว่าสบู่เนี่ยปอยลองดมแล้วหอมมากๆนะครับก็ใครที่สนใจก็ซื้อได้นะครับ
อ่าอ่าคุณสมบัติหน่อยครับพี่คูเปอร์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสบู่ตัวนี้ครับ
ครับก็ ก็สำหรับสบู่มาดามหลุยนะครับ ก็คือนี่วันนี้นะครับพกมาด้วยก็คือจริง
อ่า
ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3สูตรซึ่ง3สูตรเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปเลยสำหรับอันหนึงก็จะเป็นแบบอ่าผิวขาวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบผิวอ่อนเยาว์ผิวดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นี่มีสีเขียว แต่สีเขียวเนี่ยจะพิเศษหน่อยว่าขายเฉพาะในออนไลน์ของเซเว่นแต่ว่าสองสูตรเนี่ยหาซื้อได้ในเซเว่นเลยทุกสาขาวันนี้เป็นวันแรกครับ ก็นี่จะบอกว่าสีเนี่ยดีมากเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นสิวหรือว่าเออผิวแพ้หรือว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอับอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้เลยกำจัดแบคทีเรียได้
เอออะคุณน้องหน่อยครับสำหรับได้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงหรือว่ามีวิธีดูแลรักษาผิวหน้าผิวกายของเรายังไงบ้างครับ
ใช่
จริงๆก็ชอบตรงที่แบบว่ามี
ที่
ฟองที่ตีฟอง
อืม
ข้างในใช่ฮะแล้วก็สามารถแบบสครับไปในตัวได้
ใช่
เอออ่าครับน้องโกดล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อ่าส่วนตัวยังไม่ได้ลองใช้เพราะเพิ่งขายวันแรกเนาะแต่ว่ากลับไปบ้านเนี่ยผมว่าต้องใช้ทั้งสิบซองทุกอันแน่นอน
อ่า เอออะอินทัศน์หน่อยครับ
ครับผม ของผมนะก็จริงๆที่ชอบนี่คือแบบว่าเขาผสมสมุนไพรด้วยนะครับ
อืม
มีผสมสมุนไพรมีตั้งหลายอย่างอย่าง
ใช่
อืม
อย่างตัวนี้ฮะก็จะมีทั้งส้มมะนาวแล้วก็องุ่นฝรั่งแล้วก็มะขามป้อมซึ่งช่วงนี้เราก็กำลังฮิตสมุนไพรกันด้วยนะ
แบบ
กำลังฮิตเลยใช่เป็นออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกเนาะ
อ่าอาร์ตเดินแจกของเดินแจกสบู่ด้วย
ใช่ครับมีกิจกรรมนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้คือใจดีมาดามหลุยใจดีแจกนะครับ 5,000 ก้อนทั้งถนนสีลมเลย
อืม
ก็ใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็คือมา
ใช่ใช่
มารับได้
เสาะหาได้ หรือใครที่ไม่ทันจริง ๆ นี่ก็เข้าได้เลย
ใช่
ที่เขาต่อ
เข้าได้เลยนะครับ ที่เซเว่นทุกสาขามาซื้อได้เลยวันนี้เป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวจะหมด
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าราคาจับต้องได้ด้วย
ใช่
อ่า
ราคาแค่ 48 บาทเอง
ใช่
อืม
ฝนตกก็ไม่กลัวครับ
ใช่
เราสู้ครับ สู้ไหม
พร้อมมาก
ไม่ไม่น่ากลัว
<laughs> พี่คูเปอร์ย้อนไปแบบ
ไม่เท่าแล้วไม่เอาแล้ว
เออ
เราเน้นเรียว
ครั้งเดียวพอ
อะ
ก็
น้ำด้วยสบู่
ใช่
ให้ฝากเนาะอะเป็นตัวแทนหน่อยครับฝากหน่อยครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้สบู่มาดามหลุยส์ครับ
อ่า ก็ฝากสบู่มาดามหลุยด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่วางขายนะครับ ขายแล้วทั่วเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศไทยเลย ก็มีทั้งออนไลน์ แล้วก็มีทั้งในในในเซเว่น
ใช่
ครับในร้านเลยนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ สบู่มาดามหลุยก็คือผิวสวยด้วยสะอาดด้วย
ใช่
อ่า